สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมาทีวีนะครับวันนี้ขออนุญาตออกอากาศที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี ด้านหลังผมก็จะเป็นวิวจริงนะครับเป็นบรรยากาศอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะทะเล <laughs> แต่เป็นทะเลแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ มาดูวันนี้ปรากฏว่าโอ้โหนะฮะต้องยอมรับนะครับว่าลุงตู่นี่เก่งจริงๆนะเก่งทำให้คนเงียบ เก่งทำให้ นักท่องเที่ยว หรือว่าลูกค้าต่างๆนี่หายเงียบท่านผู้ชมดูไหมฮะ ด้านหลังผมเนี่ยนะครับทีนี้เขาจะเป็นโฮมสเตย์จะเป็นรีสอร์ทเล็กๆนะฮะค่อนข้างเยอะแต่ท่านผู้ชมสังเกตว่าจะหาคนเดินแทบไม่มีเลย โอ้โหนะครับอันนี้คือความสามารถของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับในการที่จะบริหารบ้านเมืองให้สงบนิ่งแบบชนิดที่เรียกว่าไม่ต้องมีอะไรมากนะครับ <laughs> สงบจบที่ลุงตู่รักสงบจบที่ลุงตู่จบจริงๆครับ นะทั้งของแพงน้ำมันแพงนะเมื่อวันก่อนเห็นไหมฮะน้ำมันขึ้นราคาไม่หกสิบสตังค์ นะผมถามพี่น้องชาวเรือ เขาบอกว่าโอ้นะครับไม่ต้องห่วงแล้วครับไอ้เรื่อง ไม่มีรายได้เนี่ยมันชินซะแล้วเขาว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เอามาฝากท่านผู้ชมที่เป็นแฟนๆรายการนะครับว่ามันสงบจริงๆครับ นะขนาดคลื่นทะเลยังต้องสงบเลย <laughs> คือมันไม่มีคนเที่ยวเรือมันไม่ค่อยวิ่งฮะเมื่อวานนั่ง เรือดูนะครับก็ปรากฏว่าโอ้นะครับมันสงบจริงๆสงบนิ่งชนิดที่เรียกว่าไม่รู้จะพูดคำไหนนะครับ นะผมพยายามสังเกตเช้านี้นะนักท่องเที่ยวจะมีบ้างไหมอะไรบ้างไหมดูแต่เช้านะครับปรากฏว่าโอ้นะฮะไม่มีเลย นะหาไม่มีจริงๆนะเอามาประเด็นการเมืองสักนิดท่านผู้ชมฮะ นะวันนี้ต้องยอมรับนะกระแสเรื่องการยุบสภาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ นะ พรรคร่วมรัฐบาลพรรคเล็กพรรคน้อยก็ออกมากระจองงอแงกันมากอยู่พอสมควร ในประเด็นที่บอกว่าเอ๊ะลุงตู่จะยุบสภาหรือไม่ ในซีกของพรรคเพื่อไทยเองก็เตรียมการอย่างเต็มที่นะครับพรรคเล็กเดี๋ยววันนี้ลงพื้นที่กันเต็มไปหมด นะสาเหตุเนื่องจากอะไรรู้ไหม สาเหตุเนื่องจากว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นยังไม่มีความชัวร์ หรือไม่มีความแน่ใจว่าตัวเองจะรอดหรือไม่ ถ้าฝ่ายค้านยื่นยติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับที่อาจจะเปิดในเดือนพฤษภานี้ อย่าต่อให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าโอ้ นะครับชัวร์นะอนุทินบอกว่าสองร้อยหกสิบเสียงมีแน่นอน แต่กระแสลึกๆนะครับ นะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นหนาวหนาวร้อนร้อนครับ ทำไมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถึงหนาวหนาวร้อนร้อนเพราะอะไรท่านผู้ชมรู้ไหมครับ คือถ้าสมมุติว่ามีการยื่นยติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้ว พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะยุบสภาไม่ได้ นะฮะเพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญก็เขียนไม่ให้ยุบสภา นะจนกว่าจะมีการโหวตกันทีนี้ปัญหาก็คือว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้กังวลเรื่องอะไรไหมฮะ กังวลว่าถ้าโหวตไปแล้วตัวเองจะไม่ได้รับการไว้วางใจ นั่นก็หมายความว่าการลง จากหลังเสือหรือหลังอะไรก็ไม่ทราบนะครับของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นเนี่ยนะจะกลับกลายเป็นว่าตัวเองต้องต้องสูญเสียอำนาจชนิดที่เรียกว่าเขาเรียกว่าไม่มีการเตรียมตัว และ ถ้าสมมุติพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะถูกโหวตแบบไม่ไว้วางใจ นะไม่ไว้วางใจปั๊บเนี่ยคนที่จะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีถ้ายังรวมรัฐบาลกันติดแบบนี้ก็น่าจะเป็นอนุทินชาญวีรกุล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยนิสัยแล้วนะครับคงไม่ยอมแน่ๆในการที่จะให้อนุทินชาญวีรกุลนั้นขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะชนิดเรียกว่าขณะที่ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยนะครับก็เรียกว่าใช้หนูแบบ ใหม่ๆหนูก็ต้องขออภัยนะครับก็ต้องกุมหว่างขาคุยอะนะคือมองหนูเป็นหนูจริงๆนะมองตัวเองเป็นราชสีห์แต่ถ้าสมมติว่าหนูจะขึ้นมาเป็นราชสีห์แทน คือหนูจะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนผมว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นกินยาฆ่าตัวตายซะยังดีกว่านะครับ <laughs> นี่คือความรู้สึกของแกนะฮะคือคนที่เคยมีอำนาจไง คนที่เคยมีอำนาจคนที่เคยใช้อำนาจคนที่สำคัญผิดว่าตัวเองนั้นเป็นคนดีคนเก่ง นะสุด ยอดในประเทศไทยไม่มีใครสู้ลุงตู่แล้วคือนี่คือความรู้สึกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจริงๆนะครับคิดว่าคนอื่นเนี่ยนะครับแย่ไปหมดเลวไปหมดทุจริตคอร์รัปชันแต่ตัวเองนี่คือผู้บริสุทธิ์แต่โลกของความเป็นจริงแล้วมันเป็นเช่นนั้นหรือไม่หลายคนยังตั้งคำถามอยู่ด้วยซ้ำไป นะครับก็เลยกลายเป็นว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นอาจจะไม่ยอมให้มีการ อภิปรายไม่ไว้วางใจในคราวหน้า นะเพราะว่าไม่แน่ใจว่า พรรคภูมิใจไทยจะโหวตให้ตัวเองหรือไม่อันนี้สำคัญนะครับ อย่าไปคิดว่าพรรคภูมิใจไทยจะโหวตให้นะครับเพราะวันนี้ว่าพรรคภูมิใจไทยนั้นไม่ได้เกรงใจ พรรคพลังประชารัฐแล้ว สังเกตการสไตรค์ในการไม่เข้าร่วมประชุมครม.จำได้ไหมฮะในเรื่องของรถไฟฟ้าสีเขียวอ่ะพรรคภูมิใจไทยก็ กล้าที่จะบอกว่าไม่ต้องเข้าประชุมโดยไม่ได้แคร์สายตาหรือว่าแคร์ความรู้สึกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้คนที่ต้องง้อคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ใช่ภูมิใจไทย นะครับเพราะฉะนั้นกระแสการเมืองวันนี้เรื่องการยุบสภาจึงมีท่าทีค่อนข้างที่จะใกล้เคียงไปเรื่อยๆ และผมฟังพรรคเล็กจากในซีกรัฐบาลนะครับหลายพรรคพูดในแนวเดียวกันว่า เป็นไปได้นะครับที่ลุงตู่นั้นอาจจะชิงยุบสภาก่อนการเปิดสมัยประชุม หลายคนถามว่าเอาแล้วถ้า ชิงยุบสภาก่อนที่กฎหมายลูกจะออกสามารถที่จะเลือกตั้งได้หรือไม่คำตอบคือได้ครับไม่มีปัญหาหรอกครับไอ้เรื่องกติกาการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะวันนี้ที่คิดกันอยู่ก็คือทำยังไงรัฐบาลจะได้เปรียบ ไม่ว่าจะเรื่องของการนับคะแนนไม่ว่าจะเรื่องของการหารคะแนนว่าจะหารร้อยหรือหารห้าร้อยขนาดพรรคเพื่อไทยออกมาพูดชัดๆแต่ก็บอกมันหารห้าร้อยไม่ได้นะดูจากรัฐธรรมนูญดูจากกฎหมายดูจากกฎหมายที่เสนอขอแก้ไขนะคือกฎหมายลูกกฎหมายเลือกตั้งสสกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยมันยังไงมันต้องหารด้วยร้อยแต่รัฐบาลก็ยังคิดวันนี้ว่าทำยังไงจะหารด้วยห้าร้อยเพราะถ้าหารด้วยร้อยพรรคเพื่อไทยมีโอกาสชนะสูง ก็มีวิธีไหนก็ได้ที่จะให้พรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ยนะครับ ได้สสน้อย ถูกไหมฮะอันนี้คือวิธีคิดของรัฐบาลที่พลาดไปแล้วในการปล่อยให้มีบัตรสองใบออกมานะวันวิธีการวันนี้วันเดียวที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะทำได้คือยุบสภาก่อนเพราะว่าอย่างน้อยๆนะครับถ้ายุบสภาวันนี้เนี่ยนะยังมีโอกาสเตรียมตัวได้ว่ายุบสภาแล้วเนี่ยตัวเองจะไปอยู่พรรคไหนจะอยู่พรรคพลังประชารัฐหรือไม่หรือจะไปอยู่พรรคที่ตั้งสำรองไว้ไปอยู่พรรคไหนอย่างไรหรือไม่ ใช่ไหมอันนี้ก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังสามารถที่จะพอเลือกได้และมีเขาเรียกว่ามีความ อะไรมีการจัดเตรียมได้อะ แต่ถ้าสมมติว่าโหวตไม่ไว้วางใจหลังการอภิปรายหนึ่งฝ่ายค้านแน่นอนครับข้อมูลที่จะอภิปรายในการไว้วางใจแบบโหวตนั้นคงไม่เหมือนที่ผ่านมานะครับที่มีการเอาอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบมาตราหนึ่งห้าสองแต่คราวนี้หนึ่งห้าหนึ่งนั่นก็หมายความว่าข้อมูลจะต้องแน่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดตายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้คือเรื่องเลยไหม เรื่อง รถเรือดำน้ำไร้เครื่อง คือได้มาแต่โครงไม่มีเครื่องอันนี้ก็จะเป็นจุดตายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ฝ่ายค้านหยิบยกขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า เยอรมันไม่ยอมขายเครื่องให้กับจีนจีนก็ไม่สามารถส่งเรือดำน้ำที่มีเครื่องของเยอรมันได้ก็เหลือแต่โครงอันนี้ก็จะเป็นประเด็นหนึ่งที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องคิดหนักเช่นเดียวกันว่าจะปล่อยให้มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่นะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสเข้ามาช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ เพื่อแผ่ไปยังท่านผู้ชมที่เป็นแฟนๆรายการความจริงแล้วก็อยากจะพูดว่าวันนี้มาที่จันทบุรีอำเภอขลุงนะฮะบรรยากาศเงียบสงบจบที่ลุงจู่จริงๆนะครับหาคน มาพักหาคนมานั่ง นะฮะ ทานข้าวทานอาหารแทบจะไม่มีท่านผู้ชมครับไม่มีจริงๆท่านผู้ชมดูข้างหลังผมไหมเรือวิ่งไหม อ่านะครับได้ยินเสียงสตาร์ทเรือคือเรือหางยาวตัวนั้นนะครับนะครับเขาใช้กันในบ้าน นะวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาเผื่อแผ่พูดคุยกันนะครับครับขอบคุณครับท่านผู้ชมครับวันนี้ใช้เวลาสั้นๆเนาะอากาศมันร้อนนะครับแสงก็ไม่ค่อยจะชัดเท่าใดนักผมจำนงค์ ไชยมงคลขออนุญาตใช้เวลาเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ